สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณหญิงกับคุณหยานะคะ ก็ไปถอยรถใหม่ป้ายแดงกันมานี่กิจการของเราก็เจริญรุ่งเรืองมากขนมคาราเมลคอนเฟลกของเรานี่ท่านประธานหยานะคะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตนะก็เลยออกจักรยานให้คุณหญิงนะ เป็นฝ่าย marketing จักรยานป้ายแดง เอ้ยรถป้ายแดง
อ้าวไม่ใช่คันนี้
มาแล้วมาแล้วนี่ นี่รถประจำตำแหน่งนะคะของ เรามาดูกันเลย เอาจอดไว้จอด
จ้า
นี่เป็นยังไง นี่ติดโบมาเรียบร้อย จริงส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
อันนี้เราประจำตำแหน่งใช้รับส่งขนมนะจ๊ะ
ส่ง เอาไว้ใช้รับส่งขนมคาราเมลคอนเฟกของเรานี่ เพราะว่าเราต้องย้ายฐานผลิตนะ จากที่คอนโดนะไปที่บ้านเพราะว่าตอนนี้เราขยายเตาใหม่ใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็คือหาที่จอดรถยากแล้วก็ที่คอนโดเนี่ยเวลากลับมาดึกๆก็ไม่มีที่จอดรถเหมือนกัน
แอบหน่อย
เราก็เลยต้องนี่ถอย นะเพราะผู้หญิงขี่มอไซค์ก็ไม่เป็นนะขี่เป็นแต่รถใหญ่รถใหญ่ก็ลำบากนิดนึง นี่ไงคะรถประจำตำแหน่งของเราแด
จะบอกว่าขี่มาจากตลาดเหนื่อยมากร้อน
น เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะ burn ค่ะ
burn ไขมันไปได้ใน
burn โอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย
อาขี่ไปเลยจ้า
ถ้าเราขี่ก่อนถ้าเราขี่ก่อน ไปแล้วนะ